พี่เต้ย
ครับผม
ทำไมไม่เห็นไปหาหนูเลยอ่ะ
เอาเนี่ย
มันก็รู้พี่ปะ
อ้าว
พี่ก็ลืมมันนะ
ไม่ลืมแบบ
ยังไงอะแล้วพี่
ไม่ผม ไม่คือ
พูดตรงๆนะว่าไม่ได้มาอยากแบบมายุ่งอะไรกับตรงนี้เลยแต่ว่าหายไม่ส่งเสียเลี้ยงลูกอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ไหมอะ
พี่ยังไม่รู้จักเลยซ้ำว่าเขาคือใคร
แล้วถ้าพี่ไม่รู้จักอะเขาจะกล้ามาถึงขนาดนี้ได้ไง
ก็จะรู้ไหม ฟังดิ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับแนนอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็คือวันนี้นะคะแนนก็กำลังจัดกระเป๋านะคะ เพื่อที่จะไปทริปกับเพื่อนๆนะคะแล้วคือวันนี้แนนก็จะต้องไปนอนที่บ้านเต้ยนิวเดย์ก่อนค่ะทุกคนและทีเนี้ยแนนน่ะก็คิดคอนเทนต์ออกคอนเทนต์หนึ่งซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่แบบยิ่งใหญ่มากๆสำหรับแนนคือคิดไว้นานแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสที่จะได้ทำนะคะเพิ่งมีโอกาสที่จะได้แกล้งเต้ยก็คือแนนน่ะจะไปเตรียมกับวันใหม่นะคะก็คือแนนจะให้ผู้หญิงแม่ลูกอ่อนนะคะซึ่งเป็นเพื่อนแนนนี่แหละเหมือนแบบมาตามหาพ่อที่แท้จริงของลูกอะทุกคนก็คือแบบแนนจะมาให้แบบเต้ยงงๆเลยว่าให้ผู้หญิงคนนี้มาร้องห่มร้องไห้ว่าแบบเต้ยอะยัดเยียดความเป็นพ่อให้เด็กคนนี้ทุกคนแบบแนนก็จะแบบประมาณว่าให้เขาอุ้มลูกเข้ามาที่บ้านเต้ยเลยแต่ว่าคอนเทนต์เนี้ยแนนจะต้องเตรียมวันใหม่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีดราม่าว่าแบบแนนไปเล่นกับความรู้สึกวันใหม่อีก
ทำอะไร
เปิดคลิปอยู่ไงก่อนจะไปบ้านเต้ยไงเรื่องที่เราคุยกันไว้ไง
อ๋อเอาเลยเหรอ
เอาเลยเพราะว่าเดี๋ยวไปบ้านเต้ยเดี๋ยวเราจะไม่ได้เปิดคลิป
อ่าได้
ก็ประมาณนี้ก็เหมือนแบบว่าจะให้เขาอุ้มลูกมา
อ่า
ให้เขาอุ้มลูกมาแล้วก็เหมือนมายัดเยียดความเป็นพ่อให้เด็กอะไรเงี้ยเหมือนให้
ไม่เราล็อกเคลียร์วันใหม่ก่อนนะ
ก็ใช่ไงแนนบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องเคลียร์วันใหม่ไม่งั้นนะเดี๋ยวจะแบบวันใหม่เสียใจมากอะไรเงี้ยแต่ก็จะให้วันใหม่เล่นแบบสุดๆเลยนะเหมือนให้วันใหม่ร้องไห้เลยแบบทำไมพี่เต้ยทำกับหนูแบบนี้อะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่ใช่ เต้ยไม่น่าเสียเปล่าวะ
เหมือนทำให้เต้ยงงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะดิ
ประมาณนี้แล้วก็บอลไปเก็บกระเป๋าให้แนนแล้วก็เอานี้ไปด้วยเซรั่มหมีขาวนามิแล้วก็เจลล้างหมีนามิของแนน
อะไรอ่ะ
ก็เป็นเซรั่มหมีขาวนามิแล้วก็เจลล้างหมีนามิที่แนนเอาไว้ล้างจุดซ่อนเร้นไงเพิ่งเอาออกมาจากห้องน้ำเพิ่งใช้เสร็จเนี่ยจะบอกว่าตัวเนี้ยสร้างความมั่นใจให้แนนมากๆเลย
อืม เอาเหรอ
เพราะแบบเวลาใช้แล้วรู้สึกว่าแบบตัวเองนี่แบบสบายใจสบายกายมากๆ
เฮ้ย
เอาให้ทุกคนดูก่อน
คืออะไรอ๋อ
อ่ะ ตัวนี้นะคะทุกคนเซรั่มหมีขาวนามิสูตรอ่อนโยนพิเศษนวัตกรรมที่ช่วยคืนความสว่างแลดูกระจ่างใสอย่างอ่อนโยนช่วยรักษาสมดุลตามธรรมชาติของผิวผสานคุณค่าของจีก้าไว้สารสกัดธรรมชาติจากพืชบนเทือกเขาแอล7ชนิดเลยนะคะทุกคนฟื้นบำรุงผิวจากปัญหาหมองคล้ำให้ดูแลกระจ่างใสขึ้นนะคะทาตรงไหนไบตรงนั้นตรงไหนที่ผิวหมองคล้ำดำด้านสามารถทาได้เลยนะคะกลิ่นหอมติดทนลดกลิ่นอับชื้นเสริมความมั่นใจได้ตลอดทั้งวันนะคะตัวนี้นะคะทุกคนสามารถใช้ได้ทั้งขาหนีบนะคะรักแร้หัวเข่า ข้อศอกบำรุงข้อพับแลดูกระจ่างใสด้วยนะคะทุกคนวิธีใช้นะคะใช้หลังอาบน้ำเช้าเย็นนะคะเทเซรั่มนะคะใส่ฝ่ามือบริเวณที่พอเหมาะทาให้ทั่วบริเวณจุดสำคัญโดยที่ไม่ต้องล้างออกเลยนะคะขนาดบรรจุ30 กรัมนะคะตัวนี้ราคา49 บาทนะคะทุกคนเซรั่มหมีขาวตัวนี้นะคะมีวางจำหน่ายที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะตัวนี้นะคะทุกคนที่เน้นใช้แล้วแบบติดมากๆนะคะเจลล้างหมีขาวนั่นเองนะคะตัวนี้จะเป็นสูตรอ่อนโยนพิเศษนะคะรักษาสมดุลตามธรรมชาติโดยที่ไม่ให้ผิวของเราเนี่ยแห้งตึงนะคะสารสกัดจากพืชบนเทือกเขาแอลป์ 7 ชนิดนะคะทุกคนฟื้นบำรุงผิวให้แลดูกระจ่างใสขึ้นพร้อมสารสกัดว่านหางจระเข้ดอกคาโมไมล์และไฮยาลูรอนเสริมประสิทธิภาพให้ผิวรู้สึกกระชับคืนความเนียนนุ่มชุ่มชื้นกลิ่นหอมลดกลิ่นอับชื้นแม้ในวันนั้นของเดือนสะอาดเย็นสดชื่นคงความมั่นใจตลอดทั้งวันเลยนะคะทุกคนตัวนี้คือแบบแนนเพิ่งใช้เสร็จหมาดๆเลยนะคะทุกคนคือติดมากเจลล้างหมีขาวตัวนี้นะคะขวดละ99 บาทเท่านั้นนะคะปริมาณ90 มิลลิลิตรวิธีใช้ของน้องนะคะก็คือทำความสะอาดภายนอกจุดซ่อนเร้นนะคะทุกคนแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดเป็นประจำเช้าและก็เย็นนะคะอย่าลืมไปตามซื้อกันนะคะทุกคนก็คือแนนจะใช้คู่กันนะคะเป็นเจลล้างหมีขาวนะคะตัวนี้แนนจะใช้ล้างจุดซ่อนเร้นนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นเซรั่มหมีขาวนะคะซึ่งจะทาได้ทั่วร่างกายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อศอกรักแร้ข้อพับนะคะอะไรต่างๆนะคะในส่วนของร่างกายโอเคเดี๋ยวแนนขอไปจัดกระเป๋านะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มแผนการกันเลยนะคะทุกคน โอเคทุกคนแล้วตอนนี้นะคะแนนก็มาถึงบ้านวันใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เห็นกล้องไม่ได้เลยยิ้มให้กล้องก่อน
อืม
วันนี้พี่จะให้วันใหม่ช่วยพี่หน่อย
ได้
แต่ก่อนอื่นนะพี่จะต้องอธิบายให้วันใหม่ฟังก่อนเพราะว่าพี่กลัวดราม่าตามมา
อ่ะฮะ
พอดีว่าพี่ให้แบบให้เพื่อนแล้วก็ที่แบบว่ามีลูกน้อยอะไรเงี้ยมาเล่น
อ่ะฮะ
เนื่องจากว่าพี่จะมาแกล้งเต้ยเหมือนแบบว่าให้ผู้หญิงคนนั้นน่ะปลอมเป็นแบบเหมือนเมียเก่าอะไรอย่างเงี้ยแบบอุ้มลูกน้อยมาตามหาพ่อเขาอะไรเงี้ยเหมือนแบบพี่ก็คุยกับเขาแล้วแหละว่าเหมือนให้พูดประมาณว่าเฮ้ยเนี่ยพี่เต้ยก็แบบบอกหนูว่าไม่ให้บอกใครว่าเด็กคนเนี้ยเป็นลูกพี่เต้ยแต่พี่เต้ยอาจจะส่งค่าเลี้ยงดูให้แต่แบบพี่เต้ยก็หายไปเลยหนูทักมาก็ไม่ตอบหนูก็เลยต้องมาตามที่บ้านแล้วหนูจะดูลูกยังไงอะไรประมาณนี้
อ่ะฮะ
ก็วันใหม่ก็ใส่อารมณ์ไปเลยเหมือนประมาณว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เป็นใครทำไมพี่เต้ยถึงไม่บอกหนูมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเล่นเล่นแรงไม่ได้เลย
เล่นแรงได้เลย
แล้วหนูจะร้องไห้ได้ไหมเนี่ย
ร้องไปเลยอารมณ์แบบเหมือน feel จริงอะเข้าใจปะ
อ่าฮะ
ประมาณนั้นโอเคตอนนี้ก็คือพี่ถือโอกาสเนี้ยมาแอบบอกวันใหม่ก่อนเพราะว่าผู้ชายอะเล่นเกมมันอยู่ข้างนอก
อือหือ อืม
โอเคเดี๋ยวเรารีบออกไปเลยเพราะว่าเดี๋ยว
และนี่คือออกไปนี่คือหนูจะต้องเห็นเขาหรือว่าเขาจะเดินเข้าบ้านมา
วันใหม่รออยู่ในนี้ก่อนก็ได้หรือแบบทำอะไรก่อนก็ได้แล้วแบบพอผู้หญิงคนนั้นเดินมาวันใหม่ค่อยไปว่าเฮ้ยแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยโอเคปะ
อ๋อก็คือให้พี่เต้ยเจอผู้หญิงคนนั้นก่อนโอเคโอเคได้ได้
ใช่ใช่ใช่โอเคประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวไปตัดไปตอนที่แบบว่าผู้หญิงคนนั้นมาเลยค่ะทุกคน
เฮ้ยพี่ใครมาวะหน้าบ้าน
ฮะ
ดูดิ เดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึง
แก๊ปเปล่า
เดี๋ยวผมดูให้ สั่งอะไร
ใช่บ้านพี่เต้ยไหมคะ
ใช่ครับ
ขอเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ
ขอคุยธุระข้างในแป๊บนึงนะ
ครับผม
คะ
ได้เดี๋ยวผมนะครับมีคนมาหาพี่
ใช่ละ พี่เต้ย
ครับผม
ทำไมไม่เห็นไปหาหนูเลยอ่ะ
หายไปไหน
อ้าวแล้วทำไมพี่พูดอย่างนี้อ่ะก็พี่เป็นพ่อของลูกแล้วแล้วพี่มาพูดอย่างเงี้ยเหรอ
บ้าไม่ใช่
อ้าวพี่อ่ะ
พ่อของลูกแล้ว
ก็พี่หายจากหนูไปตั้งเป็นเดือน
อันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เข้าใจแล้วมันต้องมีอะไรเข้าใจผิดแหละจริงๆนี่ผมไม่เคย
จะมาเข้าใจผิดได้ยังไงอะพี่หรือหนูมาที่บ้านพี่กลัวใครรู้
แล้วมาถูกได้ไงอะ
อ่ะหนูเป็นเมียพี่นะทำไมหนูจะไม่รู้ละบ้านพี่อยู่ไหนอะ
ใจเย็นพี่ ขี้โม
มันไม่ใช่หรอกอยู่ๆพี่ก็หายจากหนูไปเลยอะพี่แบบว่าไม่ให้หนูมาบ้านแล้วพอพี่หายไปอย่างเงี้ยแล้วให้หนูทำไงอะ แล้วลูกก็ร้องทุกวันนะร้องหาพ่อทุกวันอะ
อ้าว คืออะไร
ไม่ผมจำไม่ได้จริงๆเออ
ก็หรือว่าพี่มีหลายคนจนพี่จำไม่ได้เลยว่าอะไร
ไม่มีแต่ว่าจำไม่ได้
เดี๋ยวนั่งก่อนเพราะว่า
นั่งก่อนก็ได้นั่งคุยกันก่อนก็ได้
เดี๋ยวมาก็ไม่รู้นั่งก่อนนั่งก่อนคืออะไร
อืม
เนี่ย
อะไรอ่ะ
มันก็รู้พี่ปะ
อ้าว
พี่ก็ลืมมันนะ
ไม่ลืมแต่ จำไม่ได้ผมจำไม่ได้จริง
อ่ะเนี่ยแล้วพี่ก็ไม่ส่งเสียเลี้ยงดูหนูอะแล้วพี่บอกพี่ไม่ให้หนูมายุ่งกับเมียพี่ครอบครัวพี่แล้วสรุปยังไงอะแล้วพี่
ไม่ผม
มีอะไรอ่ะ
เปล่าเปล่า ไม่ผมก็ผมไม่รู้จริงๆไงคืออะไร
ก็มันไม่ใช่หรอก
เปล่าไม่มีอะไรมันหมายคือเขาบอกว่าพี่เป็น พ่อของลูก เขาบอกพี่เป็นพ่อของลูก
ใช่วันใหม่
เป็นพ่อของลูก
แล้วก็ตั้งนานแล้วด้วยพี่พูดตรงๆนะว่าไม่ได้มาอยากแบบมายุ่งอะไรกับตรงนี้เลยแต่ว่าหายไม่ส่งเสียเลี้ยงลูกอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ไหม
ไม่คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรนะพี่
อะ
มันไม่ใช่เธอเขาผมไม่
ไม่ใช่ได้ยังไงอะพี่จะมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะ
อะไรอ่ะพี่เต้ยรู้จัก
อะไรวะ
ไม่รู้จักจริงๆสาบานเลยว่าพี่ไม่รู้จัก
โหจะมาสาบานมันไม่ใช่เรื่องแล้วมันไม่ใช่เรื่องแล้วหนูอุตส่าห์ไม่มายุ่งกับเมียของพี่อะพี่ไม่ให้หนูมายุ่งอะ
รู้บ้างไหมว่าใครบางคนสับสนและไม่แน่ใจ
เขาบอกว่าพี่อะไปมีอะไรกับเขาแล้วก็มีลูกเนี่ยลูกพี่
แล้ว
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมพี่ถึงไม่รู้อ่ะ
ก็พี่ไม่รู้ไง
แล้วทำไมพี่ถึงไม่รู้ว่าก็ถ้าเขามาถึงบ้านนี้เขาก็ต้อง ยืนยันแล้วว่าเขาพี่เขา
ก็เขามายังไงพี่ยังไม่รู้เลยเธอเข้าใจไหมเนี่ย
แล้ว
อ่ะพี่จะไม่รู้ได้ยังไงอะ
ไม่ผมงงจริงๆอันนี้คือเล่นอะไรเปล่าพี่มอสเล่นอะไรเปล่าเธอ
จะไปเล่นอะไรทำไมจะต้องเล่นแล้วของพวกนี้ไม่ใช่ของเล่นหรอ
คืออะไรพี่เตย
ก็พูดไปสิก็พูดความจริงไปสิ
ก็งงอยู่เนี่ย ก็พูดความจริงอยู่เนี่ยครับผมงงอยู่เนี่ย
เตยคิดดิ
งงพี่งงจริงๆพี่ไม่รู้ว่าอะไรเลย
เนี่ยลูกได้ขวบแล้วอะแล้วอยู่ๆพี่ก็หายไปจากโลกเนี้ยเหรอวันเกิดลูกพี่ก็ไม่มาไม่อะไรไม่ส่งเสีย
จะอ่ะ
คืนนั้นอะ พี่ทำอะไรไว้อะ
คืนไหนครับคืนไหนเอาเดี๋ยวพูดมาเลยจะได้เคลียร์กันจบๆตรงนี้เลยผมก็งงเหมือนกันว่ามันอะไร
ก็วันนั้นอะที่พี่โทรหาหนูอะแล้วไปเจอกันที่ห้องอะ
อ่า อ่า อ่า
เออแล้วก็ไอ้นั่นน่ะ
ที่ไหนครับที่ไหน
ในเมืองอะ
เอาเธอทำไมเธอพูดกับผู้หญิงแบบนี้อ่ะ
ไม่พี่
สงสารกันหน่อยได้ไหม
ไม่นะพูดถึงอะเขามาถึงบ้านแล้วเขามายืนยันจะขนาดนี้เธอก็ต้องรับผิดชอบปะเธอจะบอกว่าเธอจะลืม
ถ้าเข้าใจ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงพี่ก็รับผิดชอบแต่นี่พี่ยังไม่รู้ตัวพี่เลยไงเข้าใจไหมเนี่ยเธอจะเอาอะไรก็คือเขายังงงอยู่เลย
ก็ถ้าพี่เขามาถึงบ้านอะมา
เข้าใจว่าพี่เขามาถึงบ้านแต่พี่ไม่รู้จริงๆพี่ไม่ได้เคยไปทำอะไรคือพี่ยังไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ
ไปคุยกันในห้อง
อะไร
ไปคุยกันในห้องพี่เห็นว่า ไปคุยกันในห้อง
ก็คุยเคลียร์
เร็ว มาแล้ว
อะไร
มึงมาในห้องเด้
อะไร
คืออะไร
เขาไม่รู้จริงๆไม่รู้ก็คนไม่
ไม่รู้ได้ยังไง แล้วพี่เขามาถึงบ้านได้ยังไง
เอาก็เขาไม่รู้ไง
มึงลองนั่งนึกดีๆที่ตอนนั้นที่ว่ามึงยังทำดนตรีอยู่มึงไปเอาอะไรกับใครมา
ไม่ได้ไปเอาใครเลยวันใหม่ก็เล่นดนตรีก็เล่นดนตรีกลับบ้านพี่ยังไม่รู้จักเลยซ้ำว่าเขาคือใคร
แล้วถ้าพี่ไม่รู้จักอะพี่เขาจะกล้ามาถึงขนาดนี้ได้ไง
ก็จะรู้ไหม ฟังกันบ้างดิ
เขาไปทำอะไรลับหลังเขามาหรือเปล่า
เขาไม่เคยทำอะไรเลยตั้งโหลูกก็ตั้งโตมัน
แล้วทำไมเธอต้องมาคอเขาด้วยอ่ะ
ก็เขาไม่รู้เธอก็ฟังเขาบ้างดีเชื่อใจกันบ้างดี
เขาต้องทำตัวยังไงอ่ะ
เขาไม่รู้เดี๋ยวไปตรวจที่โรงพยาบาลเลยก็ได้ไปเพื่อความสบายใจเลยวันใหม่
เธอจะมาใส่เราใส่เสียงกับเขาทำไมอ่ะ
ก็เธอฟังเขาบ้างดีเวลาเขาพูดอะไรนะเธอโอ้โหว่าแต่เขา
ก็มันมาถึงบ้านขนาด
ก็เขาไม่รู้ไงว่าใคร ฟังดิ
พี่อย่าทะเลาะกัน ข้างนอก
มันไม่ฟังผมไม่รู้จักจริงๆพี่แนน
เออ เออนั่นแหละเดี๋ยวค่อยไปคุยข้างนอกเดี๋ยวพี่คุยเองมา
ยังไม่รู้จักเขาเลยผมยังงงอยู่เลยอยู่ดีๆก็มาได้ยังไง
ก็เนี่ยเดี๋ยวไปคุยเขารอคุยอยู่ข้างนอกแป๊บเดียว
เขารอคุยอยู่เขาพอเขาคุยเขาก็ว่าแบบเป็นลูกผมลูกผมผมจะเคยไปทำอะไรกับใคร
เออก็ได้เดี๋ยวพี่คุยเดี๋ยวพี่ช่วยคุยให้เมื่อกี้พี่ไม่ได้คุยมาออกมา
ฟังกันบ้างทีหลังมันใหม่
ไปเคลียร์เลย พ่อไปเคลียร์เองเลย
มึงยังมีอะไรมึงก็ฟังกูบ้าง
อืม
อุ้ย
ไม่ใช่อะไร
อ๋อบอกน้องสิทะเลาะกันน่ะ
ฮะ
หายฟังมันมึงดิแล้วพี่มายังไงพี่
ฮะ
ฮะ
เขามาผัวเขา
มากับผัว
เขามากับผัวเขาเพื่อนมอส
พี่ชวนมาเล่นเกมด้วยแล้วเมียเขามาด้วย
นะ ว่าแล้วพี่ใจหายหมด
เอ้าก็เนี่ย
เมื่อกี้ผมเกือบฆ่ามันในห้องเขาไม่รู้ไงว่าใคร
เฮ้ย รอลูกก่อน
อ่ะหาลูกก่อน
เออละ
ไปทำลูกใหม่
เฮ้ยเดี๋ยว
เล่นจริงๆอ่ะ
เขามา
โอ้โห
แฟนเขามา
ไม่สนใจแล้วตอนนี้ผมอ่ะโอ้โห
อะไรคืออะไรทำไมทะเลาะกันเนี้ย เราก็เรื่องอะไร
ทะเลาะจริง
แล้วชวนมาเล่นเกมทะเลาะกันทำไมอ่ะเสียงดังเลย
แล้วนี่ก็พี่ตอนนั้นในเมืองเล่นเสียงตรงเรื่องจริงอีก
ฮะ
โอ้โหเหงื่อแตกเต็มตัวหมด
แล้วเดี๋ยวกล้องมาให้น้องดู
อย่าไม่ต้องมา มึงโดนกระทืบกับบุญแล้วมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมึงยังไงล่ะ
โอ้จบแล้ว
สรุปมีปะ
มีแต่ว่าไม่ได้คุยกันแล้วไง
เฮ้ย
ไม่มี
เอาจริงๆดิ
ไม่มี
อ้าว
ก็คือวันใหม่อะรู้เพราะว่าพี่กลัวดราม่าตามมา
มึงรู้
รู้ มึงรู้
คือเรื่องนี้กูไม่รู้คนเดียว
เพราะว่าตอนที่เต้ยนั่งเล่นเกมกับพี่มอสอะพี่เข้าไปบอกวันใหม่แล้วว่าพี่จะทำแบบเรื่องนี้เรื่องประมาณนี้อะไรเงี้ยกลัวจะดราม่าตามมาไง
เออ เออ
โอ้โห
หนูไปไม่เป็นเลยมันต้องคนเสียงดังยิ่งหายเลยพี่
โอ้เลย เสียงดังมาก
ฟังดิ
เฮ้ยต้องขอโทษน้องๆด้วยนะครับผม
ไม่ต้อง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 ขอโทษไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ฮะ เขาบอกว่าแกล้งช่องนิวเดย์ต้องให้สุดหน่อยเพราะว่าช่องนี้มันรู้มาก
ใช่ ใช่
สุดไปแล้วแค่
อันนี้สุดจริง
สุดเนี่ยก็เขา
หาพ่อเลยลูก
เนี่ยเขามานั่งกินเบียร์กันเห็นไหมเออ
หาพ่อเลยลูก
ไม่ใช่ละ
เนี่ยพ่อลูกเหมือนกันไหมล่ะ
ไม่ใช่ละ
โอ้ย
น้องเขายังขาว
ลูกร้องไห้แล้ว
ดำไม่ใช่ละ
ล่าสุดลูกร้องไห้แล้ว
ฮะ
ลูกร้องไห้แล้วบ๊ายบายกล้องหน่อย
บ๊ายบายกล้องก่อน
<laughs>
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณน้องฟางด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณเอิร์ธด้วยนะคะเอิร์ธฟิวเจอร์แบนด์นะคะทุกคน ที่พาแฟนมา
ผมว่าแล้วหน้าคุ้น
เจอนะ
คุ้น
เจอกันไหน
ในวี
โอเคน้องเดินทางมาจากอยุธยาเลยนะคะทุกคนแล้วก็ฝากติดตามผลงานน้องด้วยนะคะ
ให้ฝากผลงานนิดนึงให้ผลงานนิดนึง
ฝากครอบครัวไอเฟ่ไว้ด้วยนะคะ
ในนั้นมีผมปะ
ไม่เกี่ยวแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวให้เอิร์ธร้องลิเกปิดคลิปให้หน่อยได้ปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ให้เอิร์ธร้องลิเกปิดคลิปให้หน่อยได้ปะ
แหล่ดีกว่าแหล่ดีกว่า
เฮ้ย
อะไรอะ
จริงปะเนี่ย
นี่ แหล่นี่ต้องคู่กับเต้ย
โอ้โหโอ้โห
ไอ้เต้ยนี่
ไม่เล่น
ไวยพจน์ทศพลนะ
พี่พูดอยู่นะเดียว
โอ้โห
เรื่องลิเกเนี่ย
ตึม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 
มาแล้ว
ตึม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  แหล่ไวยพร โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้
โอ้ย พอ
พอดีกว่า เดี๋ยวคนฟังก็จะออก
เออ